สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับวิถีพรานหมีนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาเดินป่าลึกนะผม เดินเท้าประมาณ สิบหก กิโลไปกลับนะครับ วันนี้ผมก็จะ ไปใช้ชีวิตในป่า สอง วัน หนึ่ง คืนนะครับ กับการหาอยู่หากินนะ คลิปนี้ก็จะเป็นการไปหาหอยนะผม จะเป็นหอยเกี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะผม ผมจะพาทุกท่านไป ดูกันว่าหอยเกี้ยวมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็เดินทางไปกับลุงของผมนะครับ ซึ่ง
กับผู้ค่ายหลายบ่ห้อง
เดินทางไปก็ หลายชั่วโมงนะครับ กว่าจะถึงในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ แต่จุดที่ผมจะพาทุกท่านไปดูก่อนนั้นก็จะเป็น
โอ้น้ำใสขนาดเลย
จุดที่หาหอยเกี้ยวนะครับ หอยเกี้ยวนี้เขาก็เอาไป แกงใส่หน่อไม้นะผม ต้ม เฉยๆก็ได้ผม ต้มจิ้มแจ่วก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ลำธารนี้ก็จะเป็นลำธารที่ขนาดใหญ่นะครับ อยู่ในกลางป่าเลยนะ คลิปนี้และคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นการบรรยาย
ห้องนี้บ่
เป็นภาพไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้บรรยาย ตามทุกคลิปนะครับ เพราะว่าเป็นการอยู่ในป่า ผมก็เลยอยากให้ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงคุยกัน แต่ก็ไม่ได้บรรยายทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม ภาพบรรยากาศ ไปเลยนะครับผม บรรยายโดยภาพนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้ยหน่อไม้เนาะ
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้บรรยายอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงลำธารแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หอยเกี้ยวอยู่นะผม ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าหอยอะไรนะผม ไม่ว่าน่าจะเป็นหอยม้วนหรือเปล่าครับ แต่บ้านผมเรียกว่าหอยเกี้ยวนะ เพราะว่าตรงตูดมันจะเป็น เกี้ยวเป็นม้วนเป็นม้วนนะผม น้ำก็ค่อนข้างที่จะใสมากๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ หอยเกี้ยวก็จะอยู่ตามน้ำใสและน้ำไหลนะครับ ก็จะพบเห็นได้ในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ยิ่งปลายฝนต้นหนาวนี่หอยก็ยิ่งเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็จะเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ก็จะหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากเขาจะมาหาในช่วงกลางคืนนะครับ แต่ผมวันนี้คือ มาหาในช่วงกลางวันนะ หอยก็เลยไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีหน่อไม้ด้วยนะผม ลุงของผมก็ได้ลงลงไปแล้วนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ หอยนี่ก็ไม่ชอบน้ำลึกนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนมันก็จะอยู่แบบตื้นๆเลยนะครับ ประมาณเท่าเข่านะครับ แล้วก็กลางคืนนี่จะหาง่ายมากๆครับ หอยมันจะออกมาหากินในช่วงกลางคืนนะครับ ถ้าเป็นกลางวันก็จะ มันก็จะหลบนะผมหลบ บางทีเราก็ไม่เห็นนะครับ หอยก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ หอยก็จะประมาณนี้นะผม มันแล้วแต่คนชอบนะ ส่วนผมนั้นก็ชอบเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ อันนี้ก็จะหาถุงถุงแย้งครับผมถุงแย้งใส่นะ
ใส่แยงบ่ สองอัน
ไหน
ได้ยัง ไป เดี๋ยวเราไปหา เก็บหอยต่อนะผมตอนนี้ก็ได้หอยประมาณนี้แล้วนะนี่อันนี้เขาจะเรียกว่าหอยเกี้ยวนะครับผม เราก็จะหาตามแหล่งน้ำประมาณนี้แหละ นี่ หอยเกี้ยวนี่จะชอบอยู่ตรงบริเวณน้ำใสนะผม ตามน้ำใสนะ ผมก็ได้ เอ่อ แบ่งกันหากับลุงนะผมลุงก็หาฝั่งหนึ่งผมก็หาฝั่งหนึ่งนะฮะ น้ำบนบริเวณภูเขานี่ก็ ใสมาก
โอ้ยเดี๋ยวนะ เอาที่เก็บได้ตายอ่อนบริการโอ้ยไง ไปแล้วมากคือ
ยัง
มาเอาอันใดโลกแค่ เอาเรื่องก็คือว่าเบิ่ง บอกเลยเห็นครับ กลางคืนเนาะ
โอ้ ย
มันดับมัน มันจะถึง ฮอดแกงแล้วมันหาง่าย เรื่องมันว่ามันได้ว่า ถ้าจะเก็บหอยนี่แล้วเขาบ่ได้ตี มันตายเนี่ยบ่ตาย เห็นบ่เนาะ
อืม
เก็บ ถ้าเก็บขึ้นไปไปอยู่ อ๋อส่วนหลายจริงๆ น้ำก็คือผมบ่จะเห็น กระบอกมันมืด เพราะตามเขตนั่น ที่ดินส่วนหลายอย่างเงี้ยนะ
อืมเราบ่เห็นนะ
อย่างนั้นการกลางคืนอยู่ มันบ่จะเห็นมันมืด การกลางคืนอยู่ มันบ่จะเห็น เนี่ย หมุน เอาขึ้นหัวเบ็ดให้ได้หัวเลิกเอา หายากได้ น้ำปูนนะ
ตัวหน้าจนเออ
โอ้ยปวดมันมีนะ เอาเถอะ เดี๋ยวเอาหมกไก่ ปวดมัน โอ้หลายน้ำโมแห้งเลยเนาะ ตกว่าแต่หน่วยหัวอยู่เลย มันก็กินเลยเอาก็นกนกต้องย่างว่าต้องย่างอยู่ เถอะ มันเป็นเด็กงามเด็กมันจะมา วังเถอะมันจะหางานอื่นจะลงเอาอย่าง นะ มันจะเห็นอะไรเนาะ เป็นกระลาดเนี่ย
อาคามานะ โอ้โห น้ำเขียวมากครับ เหมาะแก่การโดดลงไปมากเลยนี่ เหมือนอ่างจากุชชี่เลยนะครับ อื้อหือ น้ำใสจริงๆ
ตอนนี้ลุงของผมก็ทำการเย็บรองเท้านะครับ
ไม่เป็นมะเลย
รองเท้าก็โอ้โห
อันนี้นะ
อืมฮะ
นี่ ดูจากสภาพรองเท้านะครับ
โอ้ยเกือบกว่าพ่อซื้อใหม่แล้ว
เดี๋ยวผมจะ หาคู่ใหม่มาให้ลุงนะครับผม
เอามัดก็มัดเอาอย่างวะ
ลุงก็ใช้รองเท้าแบบนี้มา
เป็น
นานมากๆเลยนะครับผม แกไม่ชอบใส่รองเท้า รองเท้าเดินป่านะครับ ส่วนมากแกก็จะใช้รองเท้า แตะแบบนี้นะผม แต่รองเท้าแตะมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เวลาไปเดินป่านะครับ เดี๋ยวผมจะหารองเท้าตัวใหม่มาให้แกนะ เพื่อจะให้แก ได้เดินอย่างสะดวกนะครับนี่ แกก็จะถือไปแบบนี้เลยนะครับ กับทริปนี้นะ ทริปนี้ก็แกก็จะใส่รองเท้าตัวนี้จนจบคลิปนะครับ แกไม่ชอบเปลี่ยนรองเท้านะครับ ก็มีแต่ซ่อมนะผม ถ้าขาดมาก็ซ่อมซ่อมซ่อมตลอดจนกว่ามันจะพังมากๆเลย แกถึงจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะหารองเท้าตัวใหม่มาเปลี่ยนให้แกเลยนะครับ นี่ แกก็ซ่อมรองเท้าไปตลอดทางนะครับ รองเท้านี้ก็เป็นรองเท้าของผมนะครับ ซึ่งเอามาไว้ที่เถียงนานะครับ แกก็เอาของผมไปใส่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่แล้วนะครับ แกก็เอาของผมไปใส่เนี่ย สังเกตได้ว่าข้างหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ นี่มีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับ แกก็จะสลับแบบนี้ครับ แกเป็นคนประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมจะหา ตัวใหม่มาให้แกนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไป พร้อมๆกันครับผมไป หาไม้ใหม่นะครับ เป็นหมายที่ ใส่เบ็ดนะผม เป็นการใส่เบ็ดอยู่ในลำห้วยอีกลำห้วยหนึ่งนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินเท้าไปก็ประมาณ สาม ชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้หอยของผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะหาในช่วงกลางวัน กลางวันก็ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ส่วน อี พี นี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปแล้ว อีก สาม ชั่วโมงเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้านะครับ